สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วังเวียงนะคะ เราอยู่ที่วังเวียงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศข้างหน้าคือแม่น้ำซองนะคะ แม่น้ำซองนะคะ แม่น้ำใสมากเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้ สวยงามจริงๆ อากาศได้มากเลย อากาศประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ โอ้ my gosh วันนี้เราจะไปไหนอ่ะ วันนี้เราจะไปขึ้นผาเล่นน้ำ โอ้ย ฟินจังเลยชีวิตพิมพ์ชนกนะคะ ไปนะคะ แล้วเราก็จะกลับหลวงพระบางอีกนะคะ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆเองนะคะ รถไฟความเร็วสูงจากวังเวียงนะคะ ยั่วๆนะคะ ยั่วๆ เห็นไหมคะ เห็นนักท่องเที่ยวไปนั่งเรือ อุ๊ย ดวงใจ แม่น้ำซองนะคะ ข้างล่างคือแม่น้ำซอง แม่น้ำซองก็จะไหลลงไปแม่น้ำหลีก ไม่แน่ใจว่าน้ำแม่น้ำหลีกก็จะไหลไปรวมกับแม่น้ำที่ออกจากแม่น้ำงึมอะค่ะ น่าจะแม่น้ำงึมนะ แล้วก็ไหลลงแม่น้ำงึม แล้วก็ออกที่ปากงึมนะคะ แล้วก็ลงที่แม่น้ำโขงนะคะ ที่เอ่อ ระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ไปทางเมืองเอ่อแขวงบริคำไซนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เขาเรียกว่าปากงึม เดี๋ยวให้ได้ก่อนแล้วจะไปลง YouTube นะคะ ตอนนี้เราจะไปลง YouTube ให้คนได้ชมภาพสวยๆ พอลงภาพ YouTube แล้วมันจะเก็บได้สวยนาน ภาพมันไม่ตายนะคะ ไม่เหมือนในลงฟงลงเฟซอะไรก็ไม่รู้ ถ้าลง YouTube เนี่ย อีฉันกลับไปดูนะ อ้าว ภาพหลายปีก่อนยังสวยๆอยู่เลยที่ไปกับเมืองนากายกับน้องไก่อ่ะ อืม มันยังสวยๆอยู่เลยนะคะ อันนี้เราต่อไปนี้เราจะเอา ฝึกลงที่ YouTube ให้เป็น แต่ว่าเราพากย์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เราก็พูดตามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเห็นนะคะ อย่างเช่นข้างหน้านี่คือแม่น้ำซองนะคะ รีสอร์ทสวยงามมากเลยเพราะว่าโทรศัพท์เรามันก็ค่อนข้างจะสวยนะคะอัดคลิปได้แบบว่าเลื่อนลังอลังการน้ำไหลนะคะที่เราเห็นนะน้ำไหลนะคะไหลแบบเอื่อยๆนะคะ แล้วก็มาเที่ยวนะคะ พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะอันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวของเรานะคะพิมพ์ชนกทราเวลนะคะ พิมพ์ชนกทราเวลติดต่อได้เลยนะคะราคาถูกๆนะคะคุณภาพล้นเปี่ยมเน้น ท่องเที่ยวเพื่อการศึกษาและเรียนรู้นะคะ ภูเขาหินปูนนี่อลังการงานสร้างจริงๆนะคะวันนี้วันนี้ไม่มีหมอกก็จริงตรงเนี้ยแต่ว่า หินปูนมันก็ดีมันก็ต่างกันมันก็จะมองเห็นหินปูนแบบชัดเจนมากเลย ชัดเจนหินปูนชัดเจนมากเลยอะ ว้าวว้าวยิ่งยิ่งยิ่งสายมาเท่าไหร่ยิ่งชัดนะคะ อ๋อ เอฟ ซี บอกว่าซูมหน่อยนะคะซูม ซูมดูหินปูนสิแม่ ยัวยัว ยัวเย่ยัวเย่ ว้าว Welcome to วังเวียงลาววังเวียง เวียงในฝันนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้มานะคะราคาไม่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเน้นชิลๆซอฟต์ๆเนี่ยนะคะมาวังเวียง สามพัน สี่พัน พิมพ์ชนกก็พามานะคะ มาเลยค่ะจัดงานเกษียณนะคะ เพิ่มความแปลกใหม่นะคะ